A Record of a Mortal s Journey to Immortality คัมภีร์วิถีเซียน
ตอนที่ 6 คาถานิรนาม ตื่นได้แล้ว ตื่นได้แล้ว เสียงเรียกจากไกลๆอยู่ด้านนอกทำให้หานลี่สะดุ้งตื่นจากฝันพอลืมตาขึ้นก็เห็นใบหน้าใหญ่ๆอยู่ใกล้กับหน้าเขามาก เขาถึงกับตกใจรีบถอยไปข้างหลังทันทีตอนนั้นเขาถึงได้รู้ว่าใบหน้านั้นเป็นของจางเถี่ยนั่นเอง รีบกินก่อนเธอกินเสร็จจะได้ไปพบผู้อาวุโสม่อกันจางเถี่ยยื่นหมั่นโถร้อนๆไปให้หานลี่ เจ้าไปหาของกินมาจากไหนกันหานลี่รับหมั่นโถอย่างงงๆมีโรงครัวอยู่ใกล้ๆหุบเขาข้าเห็นว่ามีคนมากมายไปรับอาหารจากที่นั่นข้าเลยไปเอามาบ้าง พอกินเสร็จข้าก็นึกขึ้นได้ว่าเจ้าก็ยังไม่กินเลยหยิบมาให้เจ้าอีก2 ลูก จางเถี่ยยิ้มให้หานลี่อย่างจริงใจ ขอบใจเจ้ามากนะพี่จางหานลี่รู้สึกซาบซึ้งใจและเขาเห็นจางเถี่ยดูน่าจะอายุมากกว่าเขาเลยหลุดปากเรียกพี่จางออกไป ไม่เป็นไรอยู่บ้านข้าก็ทำจนชินแล้วถ้าไม่ได้ทำอะไรข้าก็จะรู้สึก เหมือนไม่เป็นตัวเอง ต่อไปถ้ามีอะไรให้ข้าช่วยก็บอกได้เลยไม่ต้องเกรงใจนอกจากใช้แรงงานแล้วข้าก็ไม่รู้จะทำอะไรได้อีกจางเถี่ยเริ่มรู้สึกเขินอายเลยพูดจาตะกุกตะกักหานลี่รู้สึกหิวโหยมากเพราะทั้งเช้าทั้งเที่ยงแทบไม่มีอะไรตกถึงท้องเลย หมั่นโถลูกเดียวเขากัดแค่ 3-4-5 คำก็หมดและแค่พริบตาเดียวหมั่นโถ2 ลูกก็หมดเกลี้ยงไม่มีเหลือ สายแล้ว พวกเราไปพบผู้อาวุโสม่อกันเถอะหานลี่เรอออกมาอยู่หลายครั้ง จากนั้นก็มองออกไปนอกหน้าต่างเห็นพระอาทิตย์ได้ลับขอบฟ้าไปแล้วเลยคิดว่าถึงเวลาที่จะไปพบท่านหมอม่อเสียที จางเถี่ยเห็นด้วยจึงเดินตามหานลี่เข้าไปในห้องโถง ภายในห้องของท่านหมอม่อมีชั้นวางหนังสือเรียงอยู่เต็มไปหมดและบนชั้นก็อัดแน่นไปด้วยหนังสือมากมาย ผู้อาวุโสม่อ ผู้อาวุโสม่อ ท่านหมอม่อนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้และกำลังอ่านหนังสือที่อยู่ในมืออย่างตั้งใจ ดูเหมือนเขาจะไม่ทันสังเกตว่าเด็กทั้งสองได้มาถึงแล้วและก็ไม่ได้ยินคำทักทายของพวกเขาด้วย ส่วนหานลี่และจางเถี่ยด้วยความที่ยังเป็นเด็ก เมื่อเห็นว่าอาจารย์ไม่สนใจเลยงงๆไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีจึงทำได้แค่ยืนคอยอยู่อย่างนั้น ขณะที่หานลี่ยืนจนขาเริ่มรู้สึกชาท่านหมอม่อก็วางหนังสือที่อยู่ในมือลงบนโต๊ะอย่างไม่รีบร้อน มองลงมาที่พวกเขาและยกถ้วยน้ำชาขึ้นมาดื่มอยู่ 2-3 อึกจากนั้นจึงเอ่ยขึ้นว่า นับตั้งแต่นี้ไปเจ้าทั้งสองคือศิษย์ในนามของข้าข้าจะสอนให้พวกเจ้าเก็บสมุนไพรและปรุงยาและจะสอนหลักการรักษาคนให้ด้วย แต่ข้าจะไม่สอนการฝึกวรยุทธ์ให้พวกเจ้าหรอกนะ พูดจบเขาก็วางถ้วยน้ำชาลง ข้ามีคาถาฝึกจิตที่อยากจะสอนให้แก่พวกเจ้าทั้งสอง ถึงแม้ว่าจะไม่สามารถทำให้เจ้าเอาชนะศัตรูได้ แต่ก็สามารถทำให้เจ้ามีร่างกายที่แข็งแรงและถ้าพวกเจ้าอยากฝึกวรยุทธ์สัก 2-3 ถ้าเจ้าจะไปเรียนกับอาจารย์ท่านอื่น ข้าก็ไม่ขัดข้องแต่ครึ่งปีหลังจากนี้ข้าจะทดสอบการฝึกจิตจากคาถาที่ข้าให้ไปถ้าพวกเจ้าไม่ผ่านก็จะถูกไล่ออกไปเป็นศิษย์สายนอก เจ้าทั้งสองได้ยินชัดแล้วใช่ไหม น้ำเสียงของเขาเปลี่ยนเป็นทุ้มลึกดูเหมือนว่าเขาจะให้ความสำคัญกับคาถานี้เป็นอย่างมาก เข้าใจแล้วขอรับเด็กทั้งสองพูดพร้อมกัน พวกเจ้าทั้งสองออกไปก่อนเถอะพรุ่งนี้เช้าค่อยมาใหม่ท่านหมอม่อโบกมือให้พวกเขาออกไปแล้วก็หยิบหนังสือขึ้นมาอีกครั้ง ก่อนออกไปหานลี่ออดที่จะชำเลืองมองหนังสือที่อยู่ในมือของท่านหมอม่อไม่ได้เสียดายที่เขาอ่านไม่ออก รู้แค่ว่าเป็นอักษรสีดำตัวใหญ่3ตัวเฮ้อยิ่งน่าเสียดายที่พวกมันรู้จักเขาแต่เขากลับไม่รู้จักพวกมัน หลังจากที่เดินออกจากห้องผู้อาวุโสม่อหานลี่ก็หายใจได้สะดวกขึ้น เมื่อกี้ตอนอยู่ในห้องไม่รู้ว่าเพราะอะไรเขาไม่กล้าแม้แต่จะสูดหายใจเข้าไปลึกๆสมองตึงเครียดไปหมดแต่ตอนนี้ก็รู้สึกโล่งใจและกลับไปอยู่ในสภาวะปกติ 2-3 วันมานี้หานลี่รู้สึกตื่นเต้นดีใจมากเพราะว่าตอนนี้ก็ถือว่าเขาได้เป็นศิษย์ในสำนักสัตมินนี้แล้ว ถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงแค่ศิษย์ในนามแต่ก็ดีกว่าเด็กที่ถูกส่งกลับบ้านมากนัก ต่อให้อีกครึ่งปีให้หลังเขาไม่ผ่านการทดสอบเขาก็ยังได้เป็นศิษย์สายนอกเหมือนลุงสาม ในสายตาของหานลี่ ลุงสามถือได้ว่าเป็นผู้ที่มีฐานะและตำแหน่งสูงมากแล้วคนหนึ่ง ดังนั้นเขาไม่ได้ใส่ใจกับการทดสอบที่จะถึงสักเท่าไหร่ถึงขนาดแอบหวังลึกๆว่าไม่ให้ตัวเองผ่านการทดสอบเพื่อเขาจะได้กลับไปหาพ่อแม่และน้องสาวสุดที่รักเร็วขึ้น และในทุกๆวันช่วงเช้าท่านหมอม่อจะถ่ายทอดวิชาความรู้เกี่ยวกับยาสมุนไพรให้แก่พวกเขาส่วนช่วงบ่ายให้พวกเขาไปเรียนรู้และฝึกวรยุทธ์ขั้นพื้นฐานกับเด็กคนอื่น1 เดือนหลังจากนั้นหานลี่และจางเถี่ยต้องแยกจากเพื่อนร่วมชั้นตอนนี้พวกเขาไม่มีเวลาที่จะเรียนอย่างอื่นแล้ว เพราะว่าอาจารย์ม่อเริ่มให้พวกเขาฝึกท่องคาถานิรนามและต้องใช้เวลานานในการฝึกฝน อีกทั้งเขายังกำชับอีกว่าห้ามบอกคาถานี้กับใครถ้าหากเปิดเผยออกไปจะถูกลงโทษอย่างหนักและถูกขับไล่ออกไป ช่วงเวลานี้เขาเข้าใจเรื่องราวของสำนักสัตมินและท่านหมอม่อมากขึ้นจากคำบอกเล่าของคนอื่น สำนักสัตมินมีเจ้าสำนักที่เป็นผู้สืบทอดโดยตรงจากปรมาจารย์สัตสมบูรณ์หวังลู่และมีรองเจ้าสำนัก3คนในสำนักแบ่งเป็น2สายคือสายในและสายนอก สายนอกมี4ฝ่ายคือหอวิหกเหินหอรวมสมบัติหอพิภพและหอดาบนอกส่วนสายในก็มี4ฝ่ายคือหอร้อยวิชาหอสัตสมบูรณ์หอบูชา และหอกระบี่โลหิตและยังมีกลุ่มผู้อาวุโสที่มีตำแหน่งเทียบเท่ารองเจ้าสำนักคนอื่นๆส่วนท่านหมอม่อแท้จริงแล้วเขาไม่ใช่ศิษย์ของสำนักสัตมิน แต่เมื่อหลายปีก่อนท่านเจ้าสำนักหวงหลักหวงไม่ระวังจนพลาดท่าเข้าไปในหลุมพรางของศัตรูและถูกทำร้ายบาดเจ็บสาหัสจนหมดทางรักษา โชคดีที่ได้พบกับท่านหมอม่อและหมอเทวดาท่านนี้ได้ช่วยรักษาชีวิตของเจ้าสำนักเอาไว้ได้ เจ้าสำนักรู้สึกซาบซึ้งใจมากนอกจากเขาจะมีเป็นหมอที่เก่งกาจแล้ว เจ้าสำนักยังรู้อีกว่าเขามีวรยุทธ์ทำให้ไม่แก่จึงเชิญให้กลับมาที่สำนักด้วย อีกทั้งยังสร้างแหล่งพำนักในหุบเขาและมอบตำแหน่งผู้บูชาของหอบูชาให้เขาด้วยช่วงที่ท่านหมอม่อพำนักอยู่ในสำนักสัตมิน ถึงแม้ว่าจะไม่เคยมีใครเคยเห็นวรยุทธ์ของเขาแต่เขาได้เคยช่วยชีวิตศิษย์ในสำนักไว้หลายต่อหลายคน ดังนั้นถึงแม้ว่าเขาจะมีสีหน้าที่ไร้อารมณ์พูดน้อยแต่เขาก็เป็นที่เคารพนับถือของศิษย์ในสำนัก